สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมา
สุขข้ามคืนข้ามวันกันที่ สุโขทัย
สุโขทัย
เลือดสุโขทัยนั้นใครย่อมรู้ ล้วนเลือดของนักสู้ ทุกคนย่อมรู้ไม่ควรมองข้าม ได้ชื่อ
ในยุคที่เราปกครองโดยรัฐบาลทหารไปเดินตลาดสดแบกดินของเมืองสุโขทัยยังไปเจอถั่วฝักยาวลายทหารเลย ตลาดช่วยคนชราไม่ให้เหงาได้คือหาของมานั่งขาย
มันเครียดอะอยู่บ้านอะ
ดีครับดีครับมีงานมีการทำ
มาอย่างนี้แหละมันสบายได้มั่งไม่ได้มั่งเอามา
ถ้ามีการทำเนี่ยไม่เห็นโลกภายนอกเห็นผู้คนเขาเดินเห็นชีวิตเขานะ
มันมีความสุข
ไม่เครียด
ไม่เครียด
คุยกับแฟนเก่าแฟนแก่
โปเช่โดนใจ <laughs> ป้าดูประจำ
เช็คเรตติ้ง
ยายนะปีนี้ 2558 จะย่างเข้า 2559 เนี่ย ผมยังหล่อไหมยาย
ไม่หล่อแล้ว
<laughs> ยาย
ไม่หล่อแล้ว
ยายพูดตรงเกินไปไหม
ตรงเกินไปจริงๆด้วย
อะไร
มันไม่หล่อแล้ว
แล้วจะทำยังไงให้มันหล่อขึ้นล่ะ
ไม่หล่อแล้ว มันเลยความหล่อ
ยาย แต่ยังใช้ได้ไหมงานการ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้งานการยังดีนะ
ยังดี
ก็ผมไปเป็นลูกศิษย์พระท่านบอกว่าสังขารไม่เที่ยงยายครับ
<laughs> ได้แล้ว แล้วก็จะ60แล้วมันการยายอ่ะ <laughs>
เช็คกลับ
แต่ยายยังสวยอยู่นะ
จริงๆอ่ะ
จริง
ขอบคุณค่ะ เสียงหัวเราะยังใช้ได้นะ
อันนี้ ฉะนั้นนะครับถ้าจะชี้จะวัดความจริงกันเนี่ยต้องมาสุโขทัยเพราะคนสุโขทัยนี่พูดจริงใจเนาะ
ใช่แล้ว
บอกว่าไม่ดีคือไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ได้ปิ้นป้อนอะไรงี้ไม่ใช่
มันก็มีเหมือนกันเป็นบางคน
สุโขสโมสรชมแม่บางอ่อนเมืองสุโขทัยเป็นเมืองหลวงเก่าของเรายังไง700 ปีผ่านไปล่มสลายลงมาจำไว้นะกันดาอย่าไปหาความแน่นอน
DN
ตลาดนี้ใหญ่แค่ไหนท่านคิดดูนะครับ ยายเริ่มเดินแต่เด็กอ่ะพอมาถึงผมเนี่ย
แก่เลย
แก่เลย
เท่าไหร่แล้วอายุครับ
18 ปี
18 ปีโอเค ปีหน้า19เนาะ
ปีหน้า19
คำรณหว่างหวังศรีส่งสุขให้ทุกที่ณวันนี้ราชธานีเก่าของเราไงสุโขทัย
อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ